คุณธัญลักษณ์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามคำถามกับคุณหมอพันศักดิ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ อยากจะถามว่านะคะ คือตอนนี้หนูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อยู่กับแฟนมาสองปีแล้วค่ะ แล้วก็แฟนหนูเขาจะเวลามีเพศสัมพันธ์กัน เขาจะ หลั่งเร็วมากเนี้ยค่ะ อยากจะทราบว่าเรามีวิธีแก้ไขยังไงอะคะ
ครับ
หลั่งเร็วมากขนาดไหนครับกี่นาที
ประมาณ
ถึงนาทีไหมครับ
ประมาณเกือบห้านาทีเนี่ยค่ะ เขาก็จะอันนี้แล้วอะนะคะ
ผมต้องเรียนคุณธัญลักษณ์นิดครับตามคำจำกัดความทางการแพทย์เนี่ยนะครับการหลั่งเร็วหมายความว่าหลั่งเร็วภายในหนึ่งนาทีที่นะครับอยู่ภายในของกันและกันถ้าเกิดเกินนั้นเนี่ยเขาไม่ถือว่าหลั่งเร็วแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะเร็วไปไม่พอใจมากกว่าอย่าไปใช้คำว่าหลั่งเร็วเดี๋ยวแฟนจะเกิดปัญหานะครับแฟนคุณเนี่ยห้านาทีก็โอเคแล้วหลายคนนี่เขาได้มาสามสิบวินาทีเอง นะครับทีนี้ถ้าเกิดจะเพิ่มเวลาของการหลั่งให้มันยืดออกไปใช่ไหมครับที่คุณหมอสุขบลว่าไงนะสวรรค์มันสั้นนักอยากจะยืดสิ่งที่ต้องทำก็คืออันที่หนึ่งนะครับคุณฝึกเขาเขาเรียกว่า
อ่า
squeeze technique นะครับคุณก็ใช้มือเนี่ยนะครับช่วยกิจกรรมเขาจนเขาใกล้ๆจะถึงจุดสุดยอดแล้วเอานิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนะครับบีบตรงคอข้อส่วนปลายอย่างแรง จนกระทั่งมันไม่หลั่ง แล้วรอมันซบเซาแล้วก็ทำอย่างเก่าใหม่ฝึกจนได้สักสิบนาทีค่อยปล่อยทำไปสม่ำเสมอสม่ำเสมอนานไปนานไปก็น่าจะได้ผลครับ
อ๋อ แล้วอีกอย่างนะคะหมายถึงว่าถ้าอย่างอย่างผู้หญิงเราเนี้ยค่ะแฟนเขาแฟนหนูเขาจะบ่นว่าช่องคลอดมันหลวมเนี้ยค่ะมันเกิดจากอะไรเหรอคะ
ถ้าเกิด
อ๋อของแฟนเล็กครับผมตอบได้เลยฮะ
ยังไม่เคยคลอดใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือหัดนะครับขมิบก้นครับวันละร้อยครั้งนะครับนะครับขมิบก้นครั้งละสิบวินาทีวันละร้อยครั้งทำไปหกเดือนก็จะเห็นผลครับ
ขมิบก้นเหรอคะ แล้วการที่เรากินยาคุมเป็นเวลานานๆนี่มีผลเกี่ยวอะไรไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับกินยาคุมไม่ไม่เกี่ยว นะครับทีนี้จะสอนวิธีที่สองครับวิธีที่สองก็ง่ายๆครับครั้งแรกก็จัดการให้เรียบร้อยไปก่อนแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันแล้วครั้งที่สองมันจะยืดยาวขึ้นได้เอง
อ๋อ หมายถึงว่าภายในวันเดียวกันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับก็พยายามรักษาสุขภาพแฟนให้ปฏิบัติการในหลายครั้งในคืนหนึ่งก็แล้วกัน
อันนี้คือยืดเรื่องการหลั่ง
ฮะ หนัก
อ่า
ให้
กระทัน
เพราะครั้งที่สองครั้งที่สองมันจะยาวขึ้นครั้งแรกนี่ผู้ชายจะตื่นเต้น
ให้ยาวขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์ อ่า
ถึงภรรยาคนเดิมก็เหอะมันก็ตื่นเต้นพอครั้งที่สองนี่มันชักไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
Mambo number five.